สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแพรก็กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาเปิดคลิปแบบจริงๆจังๆสักทีเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจตั้งแต่เช้าว่าจะถ่าย vlog แต่ว่าคือแบบแผนมันไม่เป็นตามที่คิดไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ เออก็เลยแบบ ไม่ได้แบบเปิดเป็นทางการอะไรขนาดนั้นก็เลยตอนนี้ก็มาเปิดคลิปแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้าเดี๋ยวจะ recap นิดนึงก็คือ ตอนแรกเราตั้งใจจะไปซื้อ โมชิโมชิของน้อง เอ็น ซี ที Dream นะคะ แต่ว่าเราไปแบบคนเยอะมาก เราก็เลยขี้เกียจต่อ <laughs> ก็เลยถอดใจ แล้วก็แฮกก็ไปรอที่ Starbucks นะคะ ไปซื้อแซนด์วิช Chicken Thousand Island something ก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วแพทก็ไปซื้อโอจุยใช่ มันเป็นโปรวันเกิดทุกคนคือแบบเดือนเกิดอะใครเกิดเดือนไหนก็คือ แบบกดได้เลย แล้วก็โชว์คูปองแบบสมัครสมาชิกแล้วก็โชว์คูปองแบบดีมาก แล้วก็แบบได้คูปองแบบถ้าสมัครสมาชิกก็มีแบบครั้งต่อไปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ด้วย ใช่แบบของฟรีทุกคน แล้วแบบได้ไซส์ใหญ่สุดเลย ไซส์ grand มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แบบร้อยหกสิบบาทเลยอะคือได้มาฟรีนะ โปรวันเกิดเดือนเกิดมีเยอะมากทุกคนแบบแพรแบบ อยากให้ทุกคนไปลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าแพรแบบไปใช้ที่ไหนแพรก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังได้นะ แล้วก็หลังจากนั้นแพรก็ไปซื้อชับบี้นะคะ ก็คือชับบี้เป็นข้าวแซลมอนที่เป็นแก้วๆที่แพรถ่ายให้ดูก็คืออันนี้ คือแต่ก่อนอ่ะมันเคยอยู่ที่สยามสเคปอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีมันก็หายไป แล้วแพรก็แบบเสียใจมากเพราะมันอร่อยมากแพรเคยกินแล้วมันแบบแพรชอบมากอ่ะ แล้วแบบมันหายไปแพรแบบเสียใจมาก จนแบบมีเพื่อนลงว่าแบบเขากลับมาเปิดแล้ว เออแล้วอยู่แต่คราวนี้ย้ายไปอยู่ชั้นสามมั้ง ชั้นอะไรวะ ชั้นเดียวกับดุกกี้อยู่ตรงแบบดุกกี้เลย ใช่ แล้วก็เสร็จแล้วก็นั่งรถป๊อปกลับ มาที่ห้องนะคะ กลับสามย่านแล้วก็มาที่ห้อง แล้วตอนนี้ก็รอเวลาจะไปเรียนดาวองนะคะ ดาวองที่แพรลงเป็นคอร์สเทอร์โบไทยสังคมเนาะ แล้วก็ระหว่างรอก็เดี๋ยวนั่งทำการบ้านไปพลางๆ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายสองครึ่งเนี่ยต้องออกแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู vlog หนึ่งวันของ เด็กหกแปด <laughs> ที่ไม่รู้ว่าจะ ได้เรื่องหรือเปล่า มีแต่แบบอะไรไร้สาระไม่รู้มีแต่ของกิน ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าแพรจะทำอะไรต่อ อันนี้ก็คืออยู่ที่ดาวองแล้ว แล้วก็กำลังเรียนอยู่ ก็ถึงเวลาพักแล้วเรียนมาประมาณสามชั่วโมงแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้มาเรียน เขาก็แจกข้าวกับแจกไอติม ไอติมอร่อยมาก สวย แล้วเราก็ออกมาเดินข้างนอกกันต่อเพื่อมาหาของกินกัน ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นเยาวราชเลย ถ้าใครไม่เคยมาดาวองของเยาวราชก็คือมันจะตั้งอยู่แบบเนี่ยเดินออกมาก็คือเที่ยวเยาวราชต่อได้เลย อันนี้ก็คือเป็นไอติมที่เขาแจกนะ น่าจะเป็นรสกะทิมั้งจำไม่ค่อยได้แหละ แต่น่าจะใช่
เตรียมตัวขึ้นมาเลยค่ะพี่ทรายบอกน้อง
มาห้องสดเนาะในฐานะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันจบคลาสอาจารย์ปิงก็ได้เชิญพี่ๆขึ้นมาพูด ซึ่งหนึ่งในนั้นมีพี่ลูกกอล์ฟซึ่งแพรเคยเรียนด้วยแบบว่าฟินมาก ถ้าใครอยากฟังฟังได้เลย ถ้าใครไม่อยากฟังก็ skip ได้ แต่เขาบอกว่าพูดดีมาก
ฉันว่าตำนานอะแก
เอานี้นะเอานี้นะขอขออนุญาตก่อนที่โฟกจะพูด คือเป็นตำนานจริงๆทุกคนคือตั้งแต่ตอนที่พี่เรียนอ่ะ พี่ก็เรียนเป็นแบบเชฟแหละ แต่ว่าอยู่ที่หาดใหญ่ พี่ก็นั่งเรียนแบบตาเหลือกแล้วแบบ มันไม่จบสักทีเข้าใจปะแล้วพี่ก็ได้แต่รอว่าแบบเมื่อมาห้องสดอย่างเงี้ยเออพี่ก็แบบอยากมาเห็นบรรยากาศอะไรเงี้ย แล้วตอนที่พี่ได้มากรุงเทพแรกๆเราก็ได้มาเห็นบรรยากาศ แล้วก็เห็นจริงๆว่าเด็กห้องสดสู้มาก คือบางคนคือเรียนมาตั้งแต่กี่โมงวันนี้บ่ายสามป่ะ คือรู้ก็รู้ว่าถ้ามีคนมาแตะไหล่แล้วถามว่าเหนื่อยไหมอะคือกูน้ำตาไหลแล้วอะแต่หลายคนก็คือแบบ หนูไหวค่ะพี่ หนูโอเค มึงไม่โอเค คือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นตำนานเพราะว่ากี่ปีผ่านไปดาวองก็ยังเป็นที่ที่สามารถทำให้เด็กทุกเจนอะนั่งอยู่ในห้องตรงเนี้ยได้อะโดยไม่ไปไหน อันนี้ตบมือกับตำนานค่ะ ดาวองเรื่องจริงเรื่องจริง ครับมาในฐานะหัวหน้าสอนภาษาอังกฤษของทางดาวองว่าเออจริงๆหลังๆคนอาจจะเหมือนแบบติดภาพจำว่าเราแบกต้นคริสต์มาสนะคะแล้วก็แบบแบบเดินข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคืองานประจำพี่นักเรียนรู้ใช่ไหมคะว่านั้นมันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อ๋อคือการเดินข้ามถนนคือการเดินข้ามถนนมันไม่ได้เยียวยาเรานึกออกไหมคะมัน
เธอเล่าเรื่องมือถือจะหายก่อนเลยอะเล่าเร็วๆว่าลอนดอนมันน่ากลัวยังไงอะเล่า
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจะบอกว่าวันนี้จริงๆได้เวลามาแค่สองนาที ก็ครูบอกว่าสองนาทีอ่ะอวยอวยพรเลยได้ไหมงั้นเอางี้ถ้าเกิดว่ารีบกลับไม่บังคับ เราไม่มีคำว่าบังคับกันสำหรับเด็ก Gen Z โอเคไหมฮะเพราะว่าคือเราเป็นเด็ก Gen Z เนาะเนี่ยตอนเนี้ยที่ถ่ายอยู่อ่ะเนี่ยใครที่ดูนะคะไม่ต้องอยู่ได้นะคะอันนี้ไม่มีการบังคับเลยนะคะ คือเพิ่งกลับมาจากลอนดอนแล้วก็มือถือโดนขโมยจริงๆ ก็จะแบบแนะนำใครก็ตามที่อยากจะไปอังกฤษละกันนะคะ ใครที่จะไปลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังมือถือจริงๆแค่นี้แหละ ไม่ครูอยากให้หนูเล่าอะไรก็คือเล่นมือถืออยู่เอ่อจะ text text เอ่อ text หาเพื่อน so basically I was walking ว่าเราอยู่ในยุคที่เอ่อมันมันเห็นความสำเร็จของคนตลอดเวลา โลกาภิวัตน์โลกาภิวัตน์ คือไม่ว่าไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอะไรเงี้ย คือพี่ว่าเอ่อมันก็สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมคือมันมีการแข่งขันอยู่เสมออะไรเงี้ย แต่ในยุคนี้พี่ว่าการแข่งขันมันดูสูงกว่ายุคพี่มาก คือ ถ้าเกิดย้อนกลับไปในวันที่เราเตรียมสอบ entrance แต่ก่อนเขาเรียกว่า entrance แล้วมันมีโซเชียลมีเดีย กูไม่เอ็นละ คือวันนี้มันเป็นยุคที่แบบว่า วันนี้จะมาแชร์ทิปการอ่านหนังสือเข้าใจไหมหรือว่าอยู่ดีแบบเข้าไปใน ไอ จี แล้วมีเพื่อนแบบวันนี้อ่านไปตั้งหกชั่วโมง หรือว่านึกออกไหมก่อน สามสิบ คุณต้องมีสิ่งนี้แล้วคือแบบ นี่ยังไม่เก็บเงินอีกเหรอเข้าใจปะหรือดีๆก็แบบว่าเราเกิดมาครั้งเดียวอย่างเงี้ยคือมันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดที่ต่อให้เราจะหนีแค่ไหนก็ตามมันมีคอนเทนต์เหล่านี้เข้ามาหาเราตลอดอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งมันมันรู้สึกท้ออ่ะมันรู้สึกว่าแบบ ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบ why am I doing this คือกูทำเพื่อกูกำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้การเดินทางเนี้ยมันเป็นการเดินทาง ที่ไม่ง่ายเลยกว่าที่มันจะสอบผ่านไปอย่างเงี้ยมันจะมี moment ที่แบบอยากร้องไห้ พี่กล้าท้าขนาดผู้ใหญ่ยังเหนื่อยเลยแล้วคุณเป็นเด็กเด็กมปลายจะไม่เหนื่อยได้ไงอะกับชีวิตอย่างเงี้ยมันจะมี moment ที่แบบว่ามีเพื่อนเดินมาแตะไหล่อย่างเงี้ยเฮ้ยมึงจะจริงๆเพื่อนจะชวนไปไปชวนแบบไปแดกแบบเผือกทอดเข้าใจป่ะแต่พอเพื่อนแตะไหล่ปุ๊บ <laughs> กูไม่ไหว คือมันจะมี moment อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะก็อยากจะให้รู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอย่างแรกพี่ให้คำแนะนำรู้สึกซื่อสัตย์กับอารมณ์ตัวเอง If you wanna cry cry เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายจะเป็น non binary เป็นอะไรก็ตามถ้าเป็นผู้ชายไม่อยากร้องไห้เพื่อนเห็นปิดห้องแล้วก็ร้องไห้ไปเลยอารมณ์จำนวนมากมายไม่ต้องอั้นเพราะว่าถ้ามันแบบ overwhelming อ่ะ you know let everything out อย่างแรกก่อนอย่างที่สองก็นี่แหละตั้งใจฝึกไปแล้วก็ฝึกให้มันเต็มที่แต่ว่าวันนี้ความจริงอย่างหนึ่งที่น่าเจ็บปวดไม่รู้ว่าอาจารย์เห็นด้วยหรือเปล่าคือบางครั้งอ่ะเต็มที่ที่สุดของเราอ่ะมันก็อาจจะยังไม่พอในโลกที่การแข่งขันมันสูงขนาดนี้ดังนั้นวันหนึ่งเต็มที่แล้วถ้าผลมันออกมาจะเป็นยังไงก็อย่าลืมมองตัวเองในกระจกแล้วก็บอกตัวเองว่าเออทำเต็มที่แล้วยังถ้าคำตอบคือกูทำเต็มที่แล้วอ่ะ กินของอร่อยแล้วก็ไปต่อแค่นั้นเองอันนั้นแหละก็ขอให้ทุกคนโชคดีแต่ว่าบางครั้งในการสอบอะไรเงี้ยโชคอย่างเดียวมันไม่พอก็นั่นแหละนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาปิดคลิปกันแล้วนะ ไม่รู้ว่าที่ถ่ายมามันจะได้แบบยาวแค่ไหน แต่ว่าพยายามเก็บ ให้ได้มากที่สุด คือจริงๆยอมรับว่ามีบางช่วงที่แบบลืมถ่าย ก็คือช่วงแบบไปเรียนดาววองอะไรเงี้ยแบบช่วงมันแบบรีบๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบลืมว่าวันนี้ถ่ายคลิปไว้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมา recap อีกทีว่าแบบดาววองวันนี้แบบ แพรเรียนตั้งแต่บ่ายสามถึงแบบสี่ทุ่มแต่คือปกติไม่ได้เรียนแบบเยอะขนาดนี้นะปกติแบบเริ่มเช้ากว่านี้แต่วันนี้ขนาดเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบสอนไม่ทัน แล้วก็แบบที่เซอร์ไพรส์มากก็คือตอนจบมีพี่ลูกกอล์ฟมาด้วยคือแบบเขาเอาพี่ๆมาแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าได้เจอพี่ลูกกอล์ฟด้วยคือแบบแพรเคยเรียนกับเขาใช่ป่ะแล้วแบบรู้สึกว่าแบบชอบมากอะไรเงี้ยแล้วแบบแพรก็ตามไอจีตามคอนเทนต์เขาตลอดแบบดูดูเขาผ่านช่องพีชี่อะไรเงี้ยก็คือ ได้เจอเขาตัวจริงแล้วอะคือแพรอยากเรียนสดกับเขามากแต่คือแบบ ตอนนั้นที่แพรเรียนอะแพรยังอยู่ชลบุรีอยู่อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละทุกคนแล้วแบบแพรก็ได้ถ่ายรูปคู่มาด้วย ติ๊ง แล้วก็แบบ speech พี่เขาที่พูดคือแบบดีมากคือแบบโชคดีที่แบบถ่ายเก็บไว้ฟังอะเออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูแบบ vlog one day ประมาณนี้อีกก็เม้นมาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละวันเนี่ยแพรไม่เหมือนกันเลย เนาะก็ คอนเทนต์ไม่น่าซ้ำแน่นอน เพราะว่าแบบกิจกรรมแต่ละวันก็คือ random สุดๆ ตามใจอารมณ์ตัวเอง วันไหนอยากออกไปไหนก็คือไปอะไรอย่างงี้ นั่นแหละค่ะทุกคนไปแล้ว กดเล็บหน่อย ไม่รู้ว่าคลิปต่อไปจะต้องเอาเล็บออกหรือยัง